วิวเราขอนั่งด้วยคนนะ
ได้สิ
พวกเธอไม่ไปเก็บขยะกันเหรอ
เดี๋ยวเราตามไป
เดี๋ยวเราตามไป งั้นเราไปก่อนนะ แล้วแขกับวิวล่ะ เดี๋ยวแขกับวิวตามมา เราไปเก็บขยะกัน ได้สิ
เรามาแล้วนะ ใครมีขวดและขยะ เอาแม่ผมนะ
เก็บขยะเสร็จแล้วเราไปล้างมือกันเถอะ
เราขายขวดมาแล้ว
ได้กี่บาทล่ะ
ได้ยี่สิบบาท
แล้วเงินที่ได้เราจะเอาไปทำอะไรกันดีล่ะ
เอานี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ได้เดี๋ยวให้โอ๊คจัดการ
โอเค
จะทำอะไรกันดีล่ะ
งั้นเราไปเล่นแบดมินตันกันเถอะ
เอ้า
งั้นเราไปกันเถอะ
โอ๊ยเหนื่อยจัง
ขอขอตีว่า
โดนใจ
มันกัดไป
โอ๊ยปวด
ไม่ใช่มาก ไอ้ มันเมียมึง เออ
เออ
จริงอะไร จริงอะไรนี่นี่ถ่ายนินทา
มันเช็คเองลบ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม